การดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ หนึ่ง ประกอบด้วยโรงเรียนในกลุ่มจำนวน เก้า โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านน้ำพ่น บริหารงานโดย ดอกเตอร์พิสมัย สิมศรีพิมพ์ ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ บริหารงานโดยผู้อำนวยการแพรวิภาภูสงัด โรงเรียนบ้านหนองบัวบาน บริหารงานโดยผู้อำนวยการบุญประสบกุลศรี โรงเรียนบ้านโคกก่องหนองแวงยาว บริหารงานโดยผู้อำนวยการไพฑูรย์ภูลสุด โรงเรียนบ้านหนองแสงสร้อย โรงเรียนบ้านหนองแวงเดิดเกษตรสมบูรณ์ บริหารงานโดยผู้อำนวยการวัชรินทร์ประเสริฐสัง โรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิณหนึ่ง บริหารงานโดยผู้อำนวยการวรรณารัตน์ละอองเอกกุลภักดิ์ โรงเรียนบ้านเหล่า บริหารงานโดยผู้อำนวยการจงรักพลเดช โรงเรียนบ้านหนองอ้อน้อย บริหารงานโดยผู้อำนวยการดลดานามโคตร การนำหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการบริหารและพัฒนานักเรียนในชีวิตประจำวัน เพื่อการกินอยู่ ดู ฟังเป็น และส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครองได้ครองตน ภายใต้วิถีพุทธตามหลักไตรสิกขา โดยดำเนินงานตามกรอบการพัฒนา สาม ด้านอย่างบูรณาการ คือ ด้านศีล มีการพัฒนาผู้เรียนด้านพฤติกรรม ไม่ให้เบียดเบียนตนเอง ผู้อื่น และสิ่งแวดล้อม ด้านสมาธิ มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสุขภาพดี และมีความสุขสงบ ด้านปัญญา มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ที่เข้าใจ รู้เท่าทันโลกและชีวิต ซึ่งหลักไตรสิกขาจะส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการศึกษา พัฒนาสู่การมีชีวิตที่ดีงาม มีความสุข และดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม กับสังคมไทยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้เป็นอย่างดียิ่ง เพราะวิถีชีวิตแบบไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นรากฐานและพื้นฐานในชีวิตและจิตใจเป็นสำคัญ กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ หนึ่ง ขอนำเสนอแนวทางดำเนินการ ยี่สิบเก้า ประการสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธประกอบด้วย ด้านกายภาพ มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน มีพระพุทธศาสนาสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ โรงเรียนมีความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนาหรือลานธรรม โรงเรียนไม่มีสิ่งเสพติด เหล้าบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการเรียนการสอน บริหารจิต เจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน เช้าบ่ายทั้งครูและนักเรียน บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครูผู้บริหารและนักเรียนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัด มีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรม กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ด้านพฤติกรรมครูผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน รักษาศีลห้า ยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหารรับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ประหยัด ออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ มีนิสัยใฝ่รู้สู่สิ่งยาก ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ ไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน คุณครูไม่ดุด่านักเรียน ชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน แต่ละโรงเรียนจะมีการโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่นความรู้สึกที่ได้ทำความดี ครูผู้บริหารและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี โรงเรียนมีการจัดทำสมุดบันทึกความดีออนไลน์ให้กับครูผู้บริหารและนักเรียน ครูผู้บริหารและนักเรียนร่วมสอบธรรมศึกษาตรีทุกปี บริหารจิตเจริญปัญญา ก่อนการประชุมหรือก่อนเข้าชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีสมาธิในการเรียน หรือคุณครูมีสมาธิในการเข้าร่วมประชุมในแต่ละครั้ง มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอในสถานศึกษา ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ใส่เสื้อขาวทุกคน ทำบุญใส่บาตรฟังเทศน์ รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน สวดมนต์แปล กลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอ หนึ่ง ขอขอบคุณทุกโรงเรียนในกลุ่ม ที่จัดการศึกษาแนวพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาเป็นแนวทางในการบริหารและพัฒนาผู้เรียนเพื่อการกิน อยู่ ดู ฟังเป็น ได้ครองตน ภายใต้วิถีพุทธ ตามหลักไตรสิกขา ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา สู่การมีชีวิตที่ดีงาม มีความสุข และดำเนินชีวิตได้เหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อย่างปลอดภัยต่อไป